รถสวยอเนกประสงค์สภาพนางฟ้าเครื่องยนต์ A2 กับ Hyundai Deluxe 2.5 ปี 2012 ครับ ใครสนใจราคาเปิดเงินสด 629,000 บาทเพื่อนๆ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนหมื่นนิดๆเองนะฮะเพื่อนๆ สวยๆ ลงตัวได้เครื่องประหยัดน้ำมันได้เครื่องที่ดีขึ้นกับ Hyundai H1 คันนี้ รถจอดอยู่กาญจนาภิเษกนะ ใครตามหาอยู่งบประมาณแบบนี้ไม่มีเลยนะครับ ในช่องของเราเคยลงไว้ก็ประมาณ 680,000 นะ 690,000 ตัวเนี้ย 629,000 บาทครับ รถสวยครับ รถสวยเดิมๆเลยนะ ใครมาดูก็น่าจะชอบครับ รถเข้ามาใหม่ใครสนใจรีบเลยนะครับ นัดหมายกันได้วิดีโอคอลได้ครับ ต่างจังหวัดก็ออกง่ายๆครับ ในช่องของเราเนี่ยฮุนไดเนี่ยออกไปหลายลำแล้วนะเพื่อนๆ ต้องขอบคุณสมาชิกด้วยนะครับ แล้วก็การพบเจอของการแลกเปลี่ยนนะครับ แล้วก็หารถเนี่ยก็จะง่ายขึ้นนะครับ ดูผ่านช่องของเรา แล้วก็มาดูรถตัวจริง หรือว่าวิดีโอคอลก็ได้ คุณก็ได้รับรถที่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าจะโดนหลอกยังไงนะครับ เพราะที่นี่คัดสรรการันตีร้านต่างๆ แล้วก็มีรถจริงตรงปกมาให้แล้ว ใครชอบคันนี้ 0885845375 โทรมาก่อนเลยนะครับ